5 ทุ่ม 4 มิถุนา วันที่ขนุนจากไปอย่างไม่มีวันกลับ หนุน แม่อยากให้หนูรู้นะลูก ว่าแม่รักหนูเสมอ ไม่ว่าหนูจะอยู่ที่ไหน แม่รักหนูตลอดไปลูก ทูลหัวแม่ เที่ยงคืนวันจันทร์ที่ 22 กันยา มะลิจากแม่ไปอีกคนหนึ่ง ลูกหมู หนูอดทนมามาก หนูเหนื่อยมามาก แม่ขอให้หนูหลับให้สบายนะลูก หนูจะได้ไปอยู่กับพี่ขนุน บอกพี่เขาด้วยว่าแม่รักหนู รักลูกทั้งคู่ของแม่ ภาพสุดท้ายของหนูมะลิของแม่ เจ้าหมูอ้วน แม่เอาหนูใส่กรงเหมือนเช่นเดียวกับพี่หนุน แล้วฝังหนูไว้ข้างๆหลุมพี่หนุน หนูจะได้เป็นเพื่อนกันและกันได้นะลูก ลาก่อนลูกจ๋า แม่รักหนูนะ และจะรักตลอดไป อ้วนของแม่ หลับให้สบายนะคะลูก แม่รักหนู